สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวอุดรสิพามาเลาะเบิ่งสวน บรรยากาศยามแลงๆ ประมาณ 5 โมงแลงนี่ครับ <coughs> ครับ นี่ก็คือต้นบักพร้าว ร่องนี้สิเป็นของต้นพร้าวครับ มีประมาณ 20 ต้นครับ ลงไว้ ใบมันก็สิออกใหม่ๆ แหน่ครับ บ่รู้มันเป็นอิหยัง ผู้ใดมีวิธีแก้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับ มันเป็นหลายต้นอยู่ ข้างร่องก็สิแซมด้วยมันเทศครับ ปลูกมันเทศแซมนำ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ที่สุดครับ อีกร่องหนึ่งก็สิปลูกข้าวโพดครับ แซมนำ ส่วนหลายสิเป็นต้นกล้วยครับ เน้นกล้วย กล้วยสิเป็นกล้วยน้ำว้าครับ สำหรับร่องนี้สิเป็นร่องของต้นฝรั่งครับ หรือว่าบักสีดาบ้านเฮาครับ บ่ได้ฉีดยาไล่แมลงครับ แมงมาเจาะใบมันมุ่นเบิดเลย บ่รู้ว่าแมงหยัง ฮอยเจาะใบเต็มเบิดเลย ครับ เลาะไปเบิ่งเรื่อยๆ ก่อนครับ นี่จะเป็นข้าวโพดที่แซมไว้ครับ ปลูกแซมร่องไว้ ร่องนี้ผมสิลงไผ่กิมซุงไว้ ฝนก็ตกมา <coughs> ห้ำให้จักหน่อยครับ ทรงสดชื่นต้นไม้ นี่ครับ ต้นไผ่กิมซุง มีหน่อออกแล้ว ลงไว้ประมาณเดือนหนึ่งครับ ซื้อพันธุ์นำเพิ่นมา กอละ 35 บาท กิ่งละ 35 บาทครับ เขาเจ้าขายเป็นกิ่งครับ หญ้าก็ขึ้นดีดี อันนี้สิเป็นร่องของมะม่วงน้ำดอกไม้ครับ ต้นใหญ่แหน่บ่ใหญ่แหน่ ต้นตายก็มี ต้นตายเราก็เอามาปลูกเสริมใหม่ครับ ก็มีตายไปหลายต้นอยู่ครับ ส่วนนี้สิเป็นร่องของต้นลำไยครับ อันนี้ซื้อมาลงหมาดๆ เลยครับ เพิ่งปลูกใหม่ๆ เลย สิได้กินหมากย้อนบ่ อันนี้สิเป็นน้อยหน่าครับ หรือว่าบักเขียบ ปลูกแซมนำต้นกล้วยไว้
<laughs>
ตรงนี้สิเป็นโพนครับ เพิ่นพังลงมาแล้วก็ปลูก บักเขียบหนัง ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าก็ยังพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับ